ตรงนี้เลย อ่าใครยังไม่ได้ข้าวใครยกมือได้เลยนะคะโน้ตหนูเพิ่งกินอยู่นู้น ใครยังไม่ได้ข้าวยกมือได้เลยนะคะ หมูน้อยหมูน้อยยังไม่ได้ข้าว
ขอบคุณค่ะขนุนด้วย
เด็กๆน้องๆนะคะขอบคุณครับพี่เขาหน่อย อ่าขอบคุณพี่น้ำหนุนหน่อย เออ ครบไหมคะข้างใน ดูไม่ออก เหลือมาอ่ะ อ่าเด็กๆนะคะวันนี้นะคะวันเกิดของพี่น้ำหนุนนะคะมีอาหารมาเลี้ยงของเราก็คือเมนู อันนี้เมนูอะไรคะ
ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นครับ
ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น ข้าว ครูโบบอกไก่พันขิง
คล้าย
ครูโบคุณปู่คะครูโบบอกว่าไก่พันขิง
ๆคล้าย
อ่ะเด็กๆค่ะวันนี้ เรากินอาหารต่างชาตินะคะข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นเนอะกับขนมเค้กนะคะ
คล้ายๆกันครับใส่ขิงใส่หอมใหญ่
อ๋อคล้ายๆกันคุณปู่บอกคุณบอกไก่วันเกิด ถ้าเราไม่เปิดกล่องเราจะไม่รู้นะลูกนะเออ
เป็นอาหารอ่าแนวญี่ปุ่นนะคะคุณเตย
ครูโบบอกค่ะ
ค่ะไม่ได้แบบขิงนะคะ
อ่ะได้คนอาจจะมีน้ำซุปเพิ่มเติมนะคะเผื่อเด็กๆไม่คล่องคอ